สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเจาะโปโลให้ดูค่ะ นี่คือสาบใหญ่นะคะ วางสาบใหญ่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เคมี อันนี้เรียกเคมีค่ะ เคมีนิ้วหนึ่งสี่ค่ะ อันนี้วิธีเจาะโปโลค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเจาะก่อนค่ะ อันนี้คือสาบเล็กค่ะ เย็บติดเคมีไว้แล้วค่ะ เราจะเย็บไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยเอามาเจาะ อันนี้วิธีเจาะโปโลนะคะ เราจะพับเคมีไว้ ล้มเคมีไว้แล้วค่อยไปต่อไหลแล้วก็เอามาตีกรอบค่ะ เราจะเจาะผ่าไว้อย่างนี้ค่ะ ที่นี่เราจะเจาะผ่าไว้แบบนี้ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า